พวกเราตอนนี้ใครมีกำไลแบบไหนกันบ้าง วันนี้จะแนะนำกำไลสองแบบที่น่าสนใจนะกำไลสองแบบนี้หน้าตาเป็นอย่างนี้ต่างกัน เอาแบบแรกก่อนกำไลที่เหมือนที่อาจารย์ใส่อยู่เนี่ยกำไลยันสมบัติจักรพรรดิ กำไลยันสมบัติจักรพรรดิเนี่ยเป็นกำไลที่จารยันเน้นเรื่องของเงินทองโดยเฉพาะ ยันนี้จะมียันชุดคาถาสมบัติจักรพรรดิคือสี่บทคาถาได้แก่ หัวใจพระศิวลีจะทำให้มีกินไม่รู้จักหมดจากสิ้น คาถานี้พอเงินจะหมดจะหมดก็จะมีเงินเข้ามานะสองคือคาถาหัวใจเศรษฐี อันนี้จะทำให้ เก็บเงินอยู่ เงินที่มีไว้อะจะได้เป็นเงินเย็นสามคาถามหาลาภได้เงินก้อน และสี่คาถาเสี่ยงโชค เวลาที่เราเสี่ยงโชคจะได้ปังๆกำไลสเตนเลสนี่ไม่ได้ชุบอะไรทั้งนั้น เป็นเนื้อสเตนเลสที่อาจจะมีน้ำหนักหน่อยนึง free size สามารถที่จะขยับออกแล้วก็หดได้ใส่ใส่ได้ทุกคนเลยนะ ไม่เคยเห็นใครใส่ไม่ได้นะกำไลสมบัติจักรพรรดินี่ดีมาก แบบนี้บูชาราคาเบาๆห้าร้อยบาท แต่ว่าช่วงนี้ พวกเราอย่าลืม ว่ามีกำไลที่พิเศษอย่างหนึ่งคือกำไลมนตามหายันเป็นเนื้ออัลลอย อัลลอยนี่จะเบามาก แข็งแรง ไม่ลอกไม่ดำ แล้วที่สำคัญก็คือจะ จานมหายันก็คือจะเป็นยันที่ใช้เรียกทรัพย์รับโชคเสน่ห์แรง แล้วชนะคู่ต่อสู้ มหายันเนี่ยนะ จะเป็นกำไลที่แบบจารย์แนะนำเลยว่าถ้าสมมติจะมีกำไลวงเดียวอะมนตามหายันดีมาก อยากให้ได้ทุกคน ช่วงนี้สำคัญสำคัญคือ แอดมินเขามีโปร ห้าร้อยบาท เออ ห้าร้อยบาทอย่างนี้สำหรับคนที่ใช้สิทธิ์ภายในเดือนเมษายนเนี่ยนะ ใช้ส่วนลด ห้าร้อย บาทได้สำหรับวัตถุมงคลที่มีมูลค่า หนึ่งพัน ขึ้นไป เพราะฉะนั้นปกติกำไลมนตามหายันบูชา หนึ่งพัน บาท ถ้าใช้บัตรกำนัลห้าร้อย ก็เหลือแค่ ห้าร้อย ดังนั้น เท่ากับว่าเดือนนี้จะบูชากำไลสมบัติจักรพรรดิก็ ห้าร้อย ตามปกติใช่ไหม แต่ถ้าใคร บูชากำไลมนตามหายัน หนึ่งพัน ก็เหลือแค่ ห้าร้อย ใช้สิทธิ์เมษาได้หนึ่งครั้งนะดังนั้นเลือกแล้วก็จับจองกันให้ดีจะเอาแบบไหน